สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก
เป็นหลักเมืองเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองและองค์พระพิฆเนศเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เที่ยวพระประแดง แวะสักการะศาลหลักเมืองนครเขื่อนขันธ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลหลักเมืองพระประแดง ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแปด เป็นหลักเมืองเก่าที่อยู่คู่ชาวพระประแดงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง และยังมีองค์พระพิฆเนศเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ที่ชาวเมืองพระประแดงให้ความเคารพนับถือ
ความพิเศษของสถานที่แห่งนี้คือเทวรูปพระพิฆเนศที่สถิตอยู่บนยอดเสาหลักเมือง เป็นวัฒนธรรมประเพณีในลัทธิพราหมณ์ประเทศอินเดีย มีลักษณะเรียบง่ายไม่มีลวดลายหรือเครื่องศิราภรณ์
หากพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมืองเจ้าพ่อพระประแดงนั้น ชาวบ้านส่วนมากที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า จะมากราบไหว้ขอพร เพื่อให้รอดพ้นผ่านช่วงวิกฤตต่างๆ นอกจากนี้ในวันที่สองมิถุนายนของทุกปีจะมีงานฉลองเมืองนครเขื่อนขันธ์ แห่องค์เจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นวันแห่งการก่อตั้งเมืองนครเขื่อนขันธ์และศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ความรักและความสามัคคีของชาวพระประแดง
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก